ฮัลโหล lifestyle by somsa มาอีกแล้ว มามื้อนี้ มีเรื่องเว้าสู่ฟัง อันนี้แหม สั่งของ ที่จริงอะสั่งกระเป๋าใบเดียว แล้วเราก็รู้ราคาแล้วบัดนี้ สั่งของใน Lazada นะคะ น่าจะเป็นสินค้าของจีนเนาะ หมายถึง อิหยังก็เขาเอิ้นสั่งของ Lazada นะคะบัดนี้สั่งอันเดียวได้ของแถมมาบักหลายหนึ่งได้ทั้งเข็มขัด <laughs> ได้ทั้งกระเป๋าน้อย จังซี่ก็มี อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะแอนสั่งสายแกะแล้วล่ะว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแต่ว่าบัดนี้ รู้สึกว่ามันแปลกๆนะก็เลยสิเฮ็ดคลิปให้หมู่เบิ่งเด้อเบิ่งกระเป๋าที่สั่งแล้วก็ของแถมเด้อ เนี่ย ไกลไปบ่ ไกลอยู่ดิเนาะ บึบ อีหยังก็เขาว่าเอิ้นว่า สั่งอันเดียวได้3อ่ะ 3 in 1 <laughs> สินค้า อันนี้ มาเบิ่งค่ะ 3 in 1 เนี่ย อันนี้มันสิอยู่ในลักษณะนี่ของนี่นะคะหัวตะมะทรงเนี่ยทั้งซาสีกนี่ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปนี่ เห็นบ่เนี่ย สีกลาซาด้าส่วนมากจะเป็นของจีนบ่ หวัดดีจ้าลูกค้ามาพอดี
เลยไปนู่น
เออ
มาหาที่กลับรถยากนะไปกลับโลตัส
โอ้ยไอ้ถนนลูก
กลับโลตัสนู่นนะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย คือ
เยอะแยะทั้ง
เคยมาไหมเนี่ยน้า
ใช่ที่ว่าผู้ชายมาทำนะ เอาดีกันนะ ก็มี
มีซ่อมแต่ว่าไม่มีดัดแปลงใช่ไหม
ใช่มีตรงเนี้ยขาดแล้วก็มีตรงเป้าแล้วก็มีชายอีกตัวนึงเนี่ยไง
คือตัวตรงไหนไม่ดี modify ว่างั้นเถอะ
ดูให้หน่อยอันไหนที่มัน
โอเคกี่ตัวรวม
หลุดมาน่าจะหกตัว
6 ตัวพรุ่งนี้เย็นหรือว่ายังไง
แต่ วันนี้ขอสักตัววันนี้สองตัวก่อนได้ไหม
มันส่วนมากไม่มีแก้ทรงใช่ไหมมีซิปมีอะไรไหมถ้า
ไม่มีเลย ไม่ซิปไม่มีมีแต่ขาดเป้าแล้วก็มีหูอยู่กี่ตัวก็ไม่รู้สองตัวมั้ง
เดี๋ยว อ๋อถ้าไม่มีงานแก้ทรงเอาประมาณวันนี้ทุ่มหนึ่งได้ไหมทุ่มหนึ่งน้องมาได้หมด เพราะว่าหนึ่งมองดูงานแล้วมันน่าจะเสร็จก่อนทุ่มอยู่เพราะว่าหนึ่ง มันไม่มีงานแก้ทรงให้แก้ทรงมันจะนานหน่อย งาน DIY เฉย
ก็คือมีเป้าแล้วก็มีหูมีตรงเข็มขัดแล้วก็มีชายบางตัว
นี่กระโปรงหรืออะไรน่ารักดีเฮ้ยโอ
โอเค้
ยน่ารักดีจ้ะ
ได้
แกทุ่ม6 โมง6 โมงแก่ๆหน่อยนั่นแหละมา
ปิดร้านกี่โมงอ่ะ
ทุ่มหนึ่งวันเนี้ย จ้ะ ขอบใจนะ โอ้ย ก็สิเฮ็ดคลิปแน่ลูกค้าก็มา ลูกค้าขี่รถเบนซ์มา ว่าสิเฮ็ดคลิปแน่ลูกค้าก็มา อันเนี้ยพาลูกค้าเป็นกระสอบด้วยอันนี้ก็ดีพูดน่ะ เอาออกไปก่อน เฮ็ดคลิป ให้มีโลกสวยนี่ไหมล่ะ เฮ็ดแต่งานหลายกระต่ายสันตัวประเทศไทย เนาะ <laughs> งานหลายค่ะช่วงนี้ อัน เนี่ย อันนี้มันจะอยู่ในกระเป๋าเด้ เนี่ย มันจะอยู่ในนี่เนาะเนี่ยผู้ใดเคยซื้อกระเป๋าก็จะหูเนาะค่ะว่ามันนั่นนี่ เนี่ยสั่งกระเป๋าสะพายให้แฟนไปเฮ็ดงาน เนี่ยใส่เอกสารให้เพิ่น เนี่ยมันจะอยู่เสีย มันเสียเวลาแกะออกมาจากซองแล้วเนี่ย บัดนี้ช่างซากับมาเอาอันนี้ช่างซาสั่งแต่กระเป๋าอันนี้เพราะว่าช่างซาเห็นใน Lazada เห็นมันตั้งอยู่มันแลดีนะคะใส่พวกเอกสารใส่พวก อีหยังเขานี่นะซิปก็ดีข้างในก็มีกระเป๋ามีซิปค่ะ เนี่ยช่างซาเห็นช่างซาสั่งอันเดียวเนี่ย สั่งกระเป๋าใบนี้แหละ เนี่ยอันนี้กระซ้ายกระปับได้เด้อค่ะช่างซาเห็นในรูปทรงมันใน Lazada นะเห็นมันสวยดีราคาก็บ่แพงปานใด เนี่ยจังซี่ค่ะ พวกผู้ชายเนาะหิวพวกเอกสารพวกหยังเขาเจ้า กระเป๋า เนี่ยค่ะ งามบอสีน้ำตาลเข้ม หิ้วก็ได้พายก็ได้แล้วแต่สะดวก บัดนี้ ไฮไลท์หยังวะติ ไฮไลท์อันนี้เด้เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเขามีมานำ เนี่ย ได้ฮอดเข็มขัด เข็มขัดอันนี้มันบ่ต่ำกว่า อันเท่าใดแล้วค่ะบ่แม่นสิเป็น100 200อยู่บ่ เพราะว่าอันที่ว่า Lazada มาเก็บก็คือเก็บแต่ค่ากระเป๋าที่ซังซาได้ลงอีหยังฮู้ราคาไว้แล้วนะ บัดนี้เปิดอีก ยังไงยังเห็นนั่น เนี่ยค่ะมันสิอยู่ในซอกน้อยๆเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย มันสิเห็นในซอกในถุงอยู่ถุงนี่แล้วมันสิมีถุงซอกน้อยๆอีกซอกนึงนี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย บัดนี้กระเป๋าสตางค์ก็มีมาอีก ในซอกน้อยๆนั่นล่ะก็ซังซาก็เห็นนั่นเนี่ย เข็มขัดแหม อันนี้ซังซาบ่ได้สั่งเด้เนี่ยนอกออเดอร์เด้เนี่ยเนี่ย มันมาในถุงเดียวกันได้กระเป๋าพร้อมเนี่ย เข็มขัดพวกผู้ชายน่ะ เนี่ยค่ะ นี่สิบ่ เนี่ย ได้เข็มขัดพร้อมได้กระเป๋าพร้อม พอดีละบัดนี้ ได้กระเป๋าพร้อมได้ อันนี้พร้อมบัดนี้ซังซาสิได้ใส่เงินซังซาได้บัดนี้เพราะว่าเฮาสั่งอันนี้ให้แต่แฟนอย่างเดียวน่ะไอ้ก็เข็มขัดเขาก็แถมมาเนี่ย อันนี้นอกออเดอร์เด้ค่ะบ่ได้สั่งเด้เนี่ย อันนี้ก็นอกออเดอร์บ่ได้สั่งเนี่ยเพิ่นแถมมาเนี่ย เบิ่งซังซาสิได้ใส่กระเป๋าเงินใหม่โดยที่บ่ได้สั่งได้ของแถมเด้บัดนี้ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เฮ้ ได้กระเป๋าใหม่ โอ้ยซังซาได้กระเป๋าใหม่ยังมันดีคัก เนี่ยเขาแถมมาเนี่ยซังซาเอาเลยเด้ เนี่ย สังซากันสั่งแต่นี่ให้เพิ่นเนี่ยกระเป๋าไพ่เนี่ย มันแถมมาในถุงเดียวกันเนี่ยค่ะ เนี่ยสังซาก็เลยได้กระเป๋าอันใส่เงินมาอีกกระเป๋าหนึ่งเนี่ย เขาก็สิใจดีแท้ ให้กระเป๋าอันนี้ เขาท่าแท้ นี่อันกระเป๋าของสังซาสังซาสิได้ทิมมือนี่ล่ะเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เอาเอกสารออกให้เบิดก่อน อันนี้อันใส่มา10 กว่าปีเด้อค่ะเนี่ย จะ20 ปีแล้วเนี่ย สังซาใส่เขาเนี่ย เนี่ย ได้เวลาถิ่มคือกัน บัดนี้ ได้ของแถมดีใจ เนี่ย บัตรประชาชน ATM ได้มองแล้วบัดนี้ เนี่ย ได้กระเป๋าใหม่ได้โอกาสเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ย เขาแถมมาให้ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยใส่ใบขับขี่ก็ได้ เฮ้อเขาท่าแถวบ้านนี่ แม่บัตรประชาชนก็ได้ เฮ้อเขาท่าแท้ เพิ่นแถมมา สั่งแต่กระเป๋าให้สามีอันเดียววันนี้ได้มาตั้ง3 อย่างนั่น เขาท่าเลยว่ะ เขาท่าคัก ตั้งเหรียญก็ใส่ในกระเป๋าเนี่ยเห็นบ่เนี่ย อันนี้ได้โอกาสได้เปลี่ยนสังซาดีใจมีคนให้รางวัล สั่งหนึ่งชิ้นได้3 ชิ้น <laughs> อันนี้สังซาเซอร์ไพรส์เด้สังซาบ่ได้สั่งในเข็มขัดนี่กระเป๋าหน่อยสังซาก็บ่ได้สั่งแต่ว่าเขาแถมมาน่ะกับกระเป๋าใบเนี่ยที่สังซาสั่งน่ะ เนี่ยสังซาเห็นในลาซาด้าสังซาว่าสิซื้อว่าให้แฟนใช้อันใส่ของ บัดนี้อัน ในเมื่อเขาแถมมาก็ขอบคุณแล้ว เนี่ยค่ะโอ้ยงามคัก เนี่ย ช่างซาได้กระเป๋าใหม่แล้วเด้ เนี่ย โอ้ยหมอหมิงเลย เนี่ยค่ะ ใส่ใบขับขี่ใส่อันนี้ได้เลยบัดนี้เงิน ช่องเล็กช่องใหญ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย แม่เหมาะบัดนี้ถ้ามันขาดช่างซากะ สามารถวิ่งได้เพราะว่าช่างซาเป็นสร้างเองช่างซาก็วิ่งได้ เนี่ยค่ะ ช่องสี่ก็ใส่อันพวกบัตรเครดิตเฮาบัตรอันนี้เฮา เนี่ยค่ะ เขาทาบ่ ได้กระเป๋าใหม่เลย เขาทาคัก บ่ได้สั่งเพิ่นก็แถม ขอบคุณที่มาคือกันนี่สั่งอันเดียวนี่ล่ะเนี่ยสั่งอันเดียวเนี่ย สั่ง อันกระเป๋าผู้ชาย เขาแถมมาทั้งเข็มขัดทั้งกระเป๋าน้อยครบเซตเลย นั่นเห็นบ่ ได้ฮอดเข็มขัดงามพร้อม <laughs> กระเป๋าไว้เพิ่นใส่อันเอกสารหรือใส่อิหยังของเพิ่นเวลาเพิ่นไปทำงานนะคะ เนี่ย พายก็ได้ หิ้วก็ได้จังซี่นะเนี่ยจังซี่ เนี่ยเห็นอันนี้ล่ะเนี่ย นี่เห็นอันนี้เพิ่น นี่ สังสาก็เลยได้อัตโนมัติเลยใส่ได้อันกระเป๋าอ่ะ นี่ งามคักถือใจ อันนี้สังสาสิถิ่มเด้บัดนี้ นี่เอาของออกให้เบิด อันนี้ก็คือลงขยะเด้บัดนี้ อันนี้ซื้อได้20 ปีแล้วค่ะสังสามักถือ เรียบร้อย ทิม พอได้ไม่แล้วงามหรู ของแถม สั่งหนึ่งได้สองนี่ ของยี่ห้อหยังล่ะเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษเป็นก็อ่านเด้อนี่ ยี่ห้อเดียวกันเลยค่ะทั้งกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าก็ยี่ห้อเดียวกัน เข็มขัดเพิ่นก็ยี่ห้อเดียวกัน เนี่ย เข็มขัดเพิ่นก็ยี่ห้อเดียวกันเด้อค่ะ บึ๊บ นี่ เรียบร้อย ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next คลิปรีวิวกระเป๋าสั่งหนึ่งได้3ค่ะ <laughs> ขอบคุณโลกนี้ยังมีของฟรีอยู่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ